และเมื่อหัวใจเริ่มรู้จักการปล่อยให้ชีวิตเดินไปตามทางของมัน โดยไม่ต้องกำกับ ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องคาดคั้นผลลัพธ์เหมือนเมื่อก่อน เราจะพบว่าสิ่งที่เคยทำให้เราทุกข์นั้น กลับไม่มีพลังเหมือนเดิมอีกต่อไป ความผิดหวังที่เคยเหมือนภูเขาก้อนใหญ่ ก็กลายเป็นเพียงก้อนเมฆลอยผ่าน ความกังวลที่เคยเหมือนคลื่นแรงซัดไม่หยุด ก็กลายเป็นเพียงระลอกน้ำเบาๆที่ซัดริมฝั่งอย่างสงบ ความกลัวที่เคยปิดกั้นเราจากการใช้ชีวิต ก็เริ่มจางลงเหมือนเงาที่หายไปเมื่อแสงสว่างเข้ามาแทนที่ แล้วเราจะเริ่มตระหนักว่าการวางความคาดหวัง ไม่ใช่การทำให้ชีวิตไร้ทิศทาง แต่เป็นการทำให้เรามีอิสระพอที่จะมองเส้นทางที่แท้จริงของตัวเองได้ชัดขึ้น ทำให้เรามีพื้นที่ในใจมากขึ้นสำหรับความรักที่ไม่ผูกมัด ความหวังดีที่ไม่บังคับ และการให้ที่ไม่ต้องการการตอบแทน ทำให้เราเริ่มเข้าใจความหมายของคำว่าปล่อยเป็นอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่ปล่อยเพราะเบื่อ ไม่ใช่ปล่อยเพราะยอมแพ้ แต่ปล่อยเพราะเข้าใจ และเมื่อความเข้าใจนี้ค่อยๆเติบโตภายในใจ มันจะกลายเป็นแสงสว่างอ่อนๆ ที่ค่อยๆขยายตัว ทำให้เรามองชีวิตด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น เห็นผู้คนด้วยความกรุณามากขึ้น เห็นความไม่สมบูรณ์แบบเป็นเรื่องธรรมดา และเห็นว่าตัวเราก็ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบอีกต่อไป เพราะไม่มีใครเกิดมาพร้อมความสำเร็จทุกอย่าง แต่เราทุกคนเกิดมาพร้อมความสามารถที่จะเรียนรู้ ปรับตัว เติบโต และยอมรับในเส้นทางของตัวเองได้ เมื่อใจเข้าใจเช่นนี้ ชีวิตก็เหมือนได้หายใจลึกขึ้น หนักน้อยลง เบาขึ้น และสงบขึ้นอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน และเมื่อเราวางความคาดหวังได้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งวางความทุกข์ได้มากขึ้นเท่านั้น เหมือนคนที่ปลดก้อนหินทีละก้อนออกจากเป้หลังโดยไม่รู้ตัว จนวันหนึ่งเดินไปได้ไกลกว่าที่เคยคิด เพียงเพราะใจไม่หนักอีกต่อไป และเมื่อเราได้เริ่มสังเกตเห็นว่า หัวใจที่เคยเหน็ดเหนื่อยจากการแบกความคาดหวังมานาน ค่อยๆเรียนรู้ที่จะผ่อนวางลงอย่างช้าๆ เหมือนต้นไม้ที่ได้รับน้ำหลังจากแล้งมานาน แล้วค่อยๆฟื้นตัวขึ้นอย่างอ่อนโยน ใบที่เคยห่อเหี่ยวก็เริ่มคลี่ออก ชีวิตภายในก็เริ่มกลับมามีพลังอีกครั้ง เพราะหัวใจที่ได้เรียนรู้การวางนั้น ไม่ใช่หัวใจที่ยอมแพ้ แต่เป็นหัวใจที่เริ่มเข้าใจความจริงของโลก และยอมเดินไปตามจังหวะของธรรมชาติ โดยไม่ต้าน ไม่ฝืน ไม่ดึง ไม่ผลัก แต่ปล่อยให้ทุกอย่างเกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัยอย่างสงบ เป็นหัวใจที่ไม่ต้องการควบคุมผู้คนหรือสถานการณ์อีกต่อไป เพราะรู้แล้วว่าทุกสิ่งต่างมีเส้นทางของตัวเอง มีกรรมของตัวเอง มีบทเรียนของตัวเอง และเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปแบกทุกอย่างไว้บนบ่าของเราเองอีกต่อไป ทำให้เรามองเห็นว่า แท้จริงแล้ว สิ่งที่ทำให้เหนื่อยนั้นไม่ใช่โลกใบนี้ แต่คือความอยากให้โลกใบนี้เป็นอย่างใจต่างหาก จึงทำให้เมื่อเราวางความคาดหวังลงแม้เพียงเล็กน้อย รอยยิ้มที่หายไปนานก็กลับมา ความอ่อนโยนที่เคยถูกความเครียดทับจนมิดก็โผล่ให้เห็นใหม่อีกครั้ง เหมือนน้ำใสที่ค่อยๆ ปรากฏขึ้น เมื่อดินตะกอนค่อยๆ จมลงสู่ก้นบ่อ เพราะเราหยุดคนน้ำ หยุดกระเพื่อม หยุดสร้างความวุ่นวายให้ตัวเอง แล้วเราก็จะเริ่มเข้าใจว่า ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องไขว่คว้า แต่มันอยู่ตรงนี้เสมอ เพียงแต่ถูกความคาดหวังบดบังไว้ เหมือนเมฆปกคลุมดวงอาทิตย์ แม้ดวงอาทิตย์ไม่เคยหายไปไหนเลย แต่เราก็มองมันไม่เห็น จนกระทั่งเราวางเมฆแห่งความอยาก เมฆแห่งความต้องการ เมฆแห่งความคาดหวังลง ดวงอาทิตย์แห่งความสงบก็ส่องผ่านเข้ามาในใจอีกครั้งอย่างอบอุ่น นุ่มนวล และเป็นธรรมชาติที่สุด ได้เรียนรู้ว่าความมั่นคงที่แท้จริง ไม่เคยเกิดจากโลกภายนอก แต่เกิดจากการรู้จักวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ทั้งหมดลง และให้ใจได้หายใจอย่างเป็นอิสระจากพันธนาการของความอยาก เมื่อมองเช่นนี้ เราจะค่อยๆเห็นว่าการวางความคาดหวัง ไม่ใช่การเสียอะไรไป แต่เป็นการคืนพื้นที่ให้กับความสงบที่เราเฝ้าตามหามาตลอด เป็นการเปิดประตูให้ความสุขที่เรียบง่าย เดินเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นการประกาศอย่างเงียบๆกับตัวเอง ว่าเรายินดีใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกที่เบากว่า ผ่อนคลายกว่า และเป็นมนุษย์ที่แท้จริงมากกว่าเดิม โดยไม่ต้องพยายามเป็นตามมาตรฐานที่ใครกำหนด และไม่ต้องวิ่งไล่ความสมบูรณ์แบบที่ไม่มีอยู่จริง แม้โลกจะยังเหมือนเดิม แม้ผู้คนจะยังทำตามนิสัยของพวกเขา แม้งานจะยังมีปัญหา แม้ชีวิตจะยังมีเรื่องให้แก้ แต่หัวใจที่ไม่คาดหวังจะมองทุกอย่างด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เหมือนคนที่ยืนมองฝนตกแล้วรู้สึกว่าสวยงาม แทนที่จะรำคาญ เหมือนคนที่มองเห็นความไม่สมบูรณ์แบบ แล้วยิ้มได้แทนที่จะโกรธ เหมือนคนที่เริ่มเข้าใจว่าความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องได้มา แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง เมื่อหยุดดิ้นรนเกินเหตุ และในที่สุดเราจะรู้ว่าการวางความคาดหวังนั้น คือการคืนชีวิตที่แท้จริงให้กับตัวเอง เป็นการคืนความสงบ คืนความอ่อนโยน คืนความผ่อนคลาย คืนความเป็นธรรมชาติ และคืนพื้นที่ให้กับหัวใจได้เต้นอย่างเป็นอิสระอีกครั้ง แบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยในชีวิต
เมื่อใจเริ่มรู้จักการวางความคาดหวังมากขึ้น ก็จะเริ่มเห็นเงาของความทุกข์ ค่อยๆ จางหายไป เหมือนหมอกเช้าที่ถูกแสงอาทิตย์อ่อนๆ ไล่ให้เบาบางลงทีละนิด โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องผลักไสอะไรออกไปจากชีวิต เพราะแท้จริงแล้ว ความทุกข์ไม่เคยต้องการให้เราต่อสู้ แต่ต้องการเพียงให้เรามองเห็นมันตามจริงอย่างอ่อนโยน และยอมรับว่าความทุกข์เกิดขึ้นได้ เพราะใจเรายึดสิ่งที่ผันแปรไม่หยุดนิ่ง แล้วเรียกมันว่าความมั่นคง ทั้งที่ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ไม่แน่นอน ไม่สามารถเป็นไปตามที่เราวาดหวังได้ แม้เพียงเสี้ยวเดียว และในทุกย่างก้าวของชีวิตที่เราเคยหวังให้เป็นอย่างนั้น ให้ได้อย่างนี้ ความหวังเหล่านั้นเหมือนเมฆที่ลากใจเราให้ห่างจากพื้นดินของความจริง ทั้งที่ความจริงอยู่ตรงหน้าและเรียบง่ายเหลือเกิน เพียงเรายินยอมที่จะหยุดจับฟ้า แล้วกลับมาสัมผัสดิน เมื่อทำได้ เราจะเริ่มเห็นว่าใจเรานั้นอ่อนล้าจากการดิ้นรนอย่างเงียบๆมานานแค่ไหน และการวางเพียงเล็กน้อย กลับกลายเป็นการพักผ่อนครั้งใหญ่ที่สุด เท่าที่หัวใจเคยรู้จัก ความคาดหวัง เหมือนเงาที่เราแบกโดยไม่รู้ตัว เหมือนกระเป๋าหนักที่เราหยิบขึ้นมาจากอ้อมแขนของใครบางคน แล้วบอกตัวเองว่า นี่คือหน้าที่ ทั้งที่ความจริง เราวางมันลงได้เสมอ หากเพียงกล้าบอกตัวเองว่า เราไม่จำเป็นต้องแบกทุกสิ่งไว้ เพื่อพิสูจน์คุณค่าของเราอีกต่อไป เพราะคุณค่าที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการที่เราควบคุมโลกได้ แต่เกิดจากการที่เรายอมรับโลกตามความเป็นจริงด้วยใจที่ไม่ฝืน และเมื่อใจเริ่มคลายความคาดหวัง เราจะเริ่มเห็นความงามเล็กๆ รอบตัวที่เคยมองข้าม ความเมตตาของใครบางคน รอยยิ้มธรรมดาที่เคยไม่ใส่ใจ เสียงลมอ่อนๆ ที่พัดผ่านหน้าต่าง กลิ่นอากาศยามเช้าที่ทำให้ใจรู้สึกว่า ชีวิตนี้ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบจึงจะมีความสุข เพียงแค่เปิดใจยอมรับว่าทุกสิ่งมีจังหวะของมัน มีเวลาของมัน มีบทบาทของมัน ไม่ต้องเข้ามาเติมเต็มเราเสมอไป เพราะบางครั้ง ความเงียบก็เติมเต็มหัวใจได้ดีกว่าคำพูดนับพัน และบางครั้งความไม่แน่นอนก็ทำให้เรา
และเมื่อเราเริ่มมองโลกเช่นนี้ เราจะพบว่าความสุขไม่ได้หายไปไหนเลย มันอยู่ตรงนี้เอง อยู่ในปัจจุบัน อยู่ในลมหายใจ อยู่ในการปล่อยใจให้เป็นอิสระจากความต้องการที่มากเกินไป เปรียบเหมือนนกที่บินได้ทันทีเมื่อปลดเชือกจากเท้า มันบินได้อยู่แล้ว เพียงแต่ถูกผูกไว้ ความสุขของเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราวางความคาดหวัง เราไม่ได้เสียอะไรเลย แต่เรากลับได้คืนทั้งใจที่สงบ ทั้งความสบาย ทั้งความเป็นตัวเอง เพราะความสุขไม่ได้เกิดจากการที่โลกเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น แต่เกิดจากการที่ใจเรายอมรับโลกอย่างที่มันเป็น คนที่เรารักอาจไม่ทำในสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุด ลูกของเราอาจไม่ได้เดินตามเส้นทางที่เราอยากให้เดิน ความรักอาจไม่ได้ลงเอยแบบนิทาน งานอาจไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด ชีวิตอาจไม่ได้สวยงามทุกวัน แต่ถ้าใจยอมรับได้ ใจก็ไม่ทุกข์ ถ้าใจไม่ฝืน ใจก็ไม่เหนื่อย ถ้าใจไม่คาดหวัง ใจก็เป็นอิสระ และเมื่อใจเราเป็นอิสระ เราจะเริ่มเห็นความงดงามในสิ่งเล็กๆ เห็นคุณค่าของสิ่งธรรมดา เห็นว่าทุกอย่างมีเวลาของมัน มีเหตุผลของมัน และมีธรรมชาติของมัน การวางความคาดหวังไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับสถานการณ์ตามจริง แล้วทำอย่างดีที่สุดบนพื้นฐานของความจริงนั้น คือการใช้สติ มองโลกด้วยใจที่เปิดกว้าง ทำเต็มที่แล้ววางผล รักเต็มที่แล้วปล่อยเป็น ให้เต็มใจ แต่ไม่ผูกใจใครไว้ เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ เราจะเห็นว่าการวางนั้นไม่ได้ทำให้เราขาด แต่กลับทำให้เราได้รับมากขึ้น ได้ความสบายใจ ได้ความชัดเจน ได้ความเป็นธรรมชาติ ได้ความเป็นตัวเอง ได้ความสงบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน และในวันหนึ่ง เราจะรู้ว่าการวางความคาดหวัง เท่ากับวางความทุกข์ เป็นสัจธรรมที่ลึกซึ้ง และเป็นประตูของความสงบภายในที่แท้จริง
ในชีวิตของมนุษย์นั้น สิ่งหนึ่งที่เรามองไม่ค่อยเห็น แต่กลับแบกไว้อย่างแน่นหนาโดยไม่รู้ตัวก็คือ ความคาดหวังนี่แหละ เราอาจไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองกำลังคาดหวัง เราอาจคิดว่านี่คือธรรมดาของคน แต่ความคาดหวังนั้นเปรียบเหมือนด้ายเส้นบางๆที่มองไม่ค่อยเห็น หากแต่พันธนาการเราไว้นั่นเสียยิ่งกว่าตรวนเหล็กเสียอีก เพราะมันมัดไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่มัดใจ มัดความรู้สึก และมัดความเป็นอิสระของเราเอาไว้โดยสมบูรณ์ เมื่อใดที่เราเริ่มคาดหวัง เมื่อนั้นทุกข์ก็เริ่มเดินเข้ามาอย่างเงียบๆ เหมือนเงาที่เกิดตามวัตถุไม่มีผิด เพราะความคาดหวังเกิดขึ้นก่อน และความผิดหวังจะเป็นผลตามมาเสมอ ไม่ช้าก็เร็ว เราคาดหวังในคน คาดหวังในงาน คาดหวังในความรัก คาดหวังในครอบครัว คาดหวังในโชคชะตา และที่หนักที่สุด คือคาดหวังในตัวเอง บางครั้งก็สูงเกินจริง จนทำให้ตัวเรานั่นแหละที่ทุกข์ที่สุด ในขณะที่โลกภายนอกไม่มีอะไรผิดเลย แต่ใจของเราไปกำหนด ไปยึด ไปหวังให้มันเป็นดังที่คิด จึงเกิดความฝืน ความตึง ความเจ็บปวด อย่างที่ไม่จำเป็นต้องเกิด การวางความคาดหวังไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องมีเป้าหมาย ไม่ต้องมีความฝัน หรือไม่ต้องลงมือทำอะไร แต่หมายความว่า เราทำทุกสิ่งด้วยความรู้ตัวว่า สิ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็ได้ เราทำเต็มที่ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง แต่ไม่จับผลลัพธ์มาเป็นภาระของตัวเอง เมื่อไม่ยึดผล เราก็ไม่กลัวผิดหวัง เมื่อไม่กลัวผิดหวัง เราก็ไม่ทุกข์ ความสบายใจจึงเกิดขึ้นจากการปล่อยให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันอย่างอิสระ เพราะหากเรามองให้ดี โลกนี้มีอะไรบ้าง ที่เราบังคับได้จริงๆ แทบไม่มีเลย ทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุและปัจจัย
ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา แม้แต่ใจของเราเองยังเปลี่ยนทุกขณะ แล้วเราจะไปคาดหวังให้ผู้อื่นหรือโลกทั้งใบ เป็นไปตามที่เราต้องการได้อย่างไร ความคาดหวังคือการต่อต้านธรรมชาติอย่างหนึ่ง เป็นการฝืนกฎของความเป็นจริง ดังนั้นผลที่ได้จึงไม่เคยเป็นความสุขที่แท้จริง มีแต่ความกังวล ความกลัว ความผิดหวัง และการตำหนิตนเองเพียงเท่านั้น ในวันที่เราคาดหวังให้ใครสักคนทำดีต่อตัวเรา ถ้าเขาทำเราก็ยินดี แต่เขาไม่ได้ทำเพราะเราบังคับ เขาทำเพราะธรรมชาติของเขา แต่ถ้าวันหนึ่งเขาไม่ทำเราก็ทุกข์ เพราะเราคิดว่าเขาควรทำ ทั้งที่แท้จริง โลกไม่เคยสัญญากับเราว่าจะเป็นไปตามใจเราสักอย่างเดียว หลายครั้งที่ความคาดหวังทำให้เราผิดหวัง ไม่ใช่เพราะคนอื่นไม่ดี แต่เพราะใจเราวาดภาพงดงามเกินจริง เมื่อภาพนั้นพังลง เราจึงรู้สึกเหมือนทั้งโลกพังตามไปด้วย แท้จริงแล้ว โลกก็เหมือนเดิม มีเพียงใจเรานี่แหละ ที่สั่นคลอน มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมความอยาก และความอยากนี่เองที่กลายร่างเป็นความคาดหวัง ความอยากให้เขาเข้าใจ ความอยากให้เขาเห็นค่า ความอยากให้งานสำเร็จ ความอยากให้ชีวิตราบรื่น ความอยากให้ตัวเองเก่งขึ้นไวๆ ความอยากให้อนาคตเป็นอย่างที่คิด ความอยากทั้งหมดนี้ หากไม่รู้เท่าทัน ก็จะกลายเป็นการบังคับโลกในทางอ้อม และเมื่อโลกไม่เป็นดั่งใจ ก็กลายเป็นทุกข์ทันที พระพุทธเจ้าตรัสว่า อุปทาน คือการยึดมั่นถือมั่น เป็นรากแห่งทุกข์ และความคาดหวังก็เป็นอุปทานประเภทหนึ่ง คือการไปเกาะเกี่ยวกับสิ่งที่ยังไม่เกิด หรือสิ่งที่เป็นอนาคตที่เราไม่สามารถควบคุม ความคาดหวังคือการแบกอนาคตไว้บนบ่า แล้วเดินไปโดยไม่รู้เลยว่า อนาคตนั้นเป็นจริงหรือไม่ สิ่งที่หนักคือการแบก ความคิดไม่ใช่ความจริง และตัวความคิดนี่เองที่ทำให้เราทุกข์มากกว่าความจริงหลายเท่า บางคนคาดหวังกับคนรักมากจนกลายเป็นการควบคุม บางคนคาดหวังกับลูกมากจนกลายเป็นแรงกดดัน บางคนคาดหวังกับงานมากจนไม่เคยพอใจ บางคนคาดหวังกับชีวิตมากจนลืมใช้ชีวิต เมื่อเราไปหวังว่าคนต้องเป็นแบบนี้ ชีวิตต้องเป็นแบบนั้น ใจเราก็ถูกล่ามไว้กับความต้องที่ไม่มีอยู่จริงในธรรมชาติ เมื่อไม่เป็นอย่างที่หวังก็ทุกข์ และเราก็คิดว่าเป็นเพราะโลก ทั้งที่แท้จริง เป็นเพราะใจของเราเองต่างหาก หากอยากมีความสุขมากขึ้น ก็ต้องปล่อยความคาดหวังลงก่อน ไม่ใช่ปล่อยคนอื่น ไม่ใช่ปล่อยงาน แต่ปล่อยความคิดที่อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ เมื่อวางความคาดหวังได้ ใจก็เบา เมื่อใจเบา โลกก็ไม่หนัก เสียงตำหนิก็เบาลง ความเครียดก็เบาบาง เพราะเรายอมรับความจริงว่าทุกอย่างเกิดจากเหตุปัจจัย ไม่ใช่จากความอยากของเรา การวางความคาดหวังคือการยอมรับความจริงตามที่มันเป็น ไม่ใช่ตามที่เราสร้างขึ้นในหัว เป็นการฝึกให้ใจอยู่กับปัจจุบันโดยไม่แบกอนาคต เป็นการทำในสิ่งที่ทำได้ และปล่อยในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เป็นการมองคนอื่นแบบเข้าใจ ไม่ใช่แบบต้องการ เป็นการมองชีวิตแบบเปิดกว้าง ไม่ใช่แบบกำหนด